ครับคลิปนี้ก็จะพามาดูสูตรล่างนะครับ สูตรเลขล่างของเรางวดที่แล้วก็เด่นตัวเดียวครับหลุดนะครับ ได้เลขห้าหลุดไปครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับได้หนึ่งกับสองครับ มาทั้งคู่ครับรางวัลออกสองหนึ่งครับ เรามาดูสูตรนี้ต่อนะครับ ที่ได้หนึ่งกับสองงวดที่แล้วครับ ก็จะใช้ นี่ครับสูตรเดิมครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง แล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ บวกด้วยแปดคงที่ครับ ศูนย์บวกสองก็ได้สองครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวก แปดคงที่ครับเป็นสิบเอ็ดครับ ก็ได้หนึ่งกับสองครับ ก็สูตรนี้ครับได้หนึ่งกับสองนะครับ แล้วจะพามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรใหม่ครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ นี่ครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ มาดูครับ จะใช้ เลขล่างนะครับสิบล่าง หลักสิบล่างสี่ครั้งแล้วก็ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับมาบวกกันนะครับ ศูนย์สี่ครั้งก็ได้ศูนย์นะครับเก้าบวก เก้าบวกเก้าก็ได้สิบแปดครับได้เลขแปด ตัวแรกครับได้เลขแปดนะครับ ได้เลขแปดตัวแรกครับบวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับ บวกสี่แต้ม ก็ได้สิบสองครับได้เลขสอง สองบวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับ ก็ได้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเด่นล่างนะครับเด่นล่างสามตัว รางวัลงวดต่อมาครับ ออก สามสองล่างนะครับเข้าที่เลขสอง งวดต่อมาครับ สิบล่างสามครั้งครับสามสี่สิบสอง สองมาบวกสามเป็นห้า ห้ามาบวกสามเป็นแปดครับ ตัวแรกก็ได้เลขแปดเลยครับ บวกเพิ่มสี่แต้มครับได้เลขสองบวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับได้เลขอ้าวตรงนี้ต้องเป็นเลขสาม โอ้ผม แหมบวกผิดนั่น รีบเกินไปครับสองบวกหนึ่งต้องเป็นสามครับไม่ใช่ลบหนึ่งครับบวกหนึ่ง ต้องเป็นสาม ประมาณออกสามสองมาทั้งสองตัวครับ นี่แค่เริ่มครับ เบอร์ครับช่วงนี้ ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขสามครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก สามแปดนะครับ ก็ เลขแปดเข้านะครับเลขสามก็เข้าครับ งวดต่อมาครับ สาม สี่ สิบสองครับสองบวกศูนย์ก็ได้ สอง สองบวกสี่ก็ได้หกครับตัวแรกได้เลขหก บวกเพิ่มสี่แต้มครับ ก็ได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็ได้หนึ่งครับ เด่นหกศูนย์หนึ่งครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกล่างหกหนึ่งครับ มาทั้ง สองตัวครับนี่เป็นครบล่างได้เลยครับ งวดต่อมาครับ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ครับตัวเลขสี่ สี่บวกแปด ได้สิบสองได้เลขสองครับ สองบวกห้าได้เจ็ดครับตัวแรกได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มสี่แต้มครับเป็นสิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่ม สองหนึ่งบวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับได้เลขสองครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกสองหนึ่งครับ ล่างสองหนึ่ง ก็เข้าที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ งวดล่าสุดนี้ครับ สี่ สาม เอ้ย สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง สี่ครั้งได้แปดนะครับแปดมาบวก หนึ่งได้เก้า เก้ามาบวกสาม ได้สิบสองครับ ตัวแรกได้เลขสอง สองบวกเพิ่มสี่แต้มนะครับ สองบวกสี่ได้หกครับ หกบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดนะครับ เด่นล่างนะครับ สอง หก เจ็ดจะมาครบล่างหรือเปล่า ลองจัดชุดดูนะครับ สอง หก สอง เจ็ด หก เจ็ด นี่นะครับ สูตรนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ มันชนกับสูตร ไหนว่า สูตรที่ได้หนึ่งกับสองนะครับชนกัน อยู่หน้าไหนเอ่ย นะครับ อันนี้อันเก่า มือเดียวไม่ถนัดซะด้วย อ่านะครับ มันชนกับสูตรนี้ครับชนกันที่เลขสอง ถ้าใคร อยากจะ วิ่งตัวเดียวล่างก็ผม ผมชอบเลขสองครับมันชนกัน หรือถ้าจะกันนะครับกันสูตรนี้ เพิ่มเลขหนึ่งเข้าไปอีกตัวครับ ก็จะเป็น หนึ่งหกกับ หนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้ากันนะครับถ้าใครไม่ไม่ไม่ชอบเลขกันก็ เอาแค่สองหก สองเจ็ด หกเจ็ดนะครับ ก็ใครชอบก็ตามนะครับใครไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านไปครับ มันเป็นเพียงการคาดเดานะครับว่า เลขจะมาตัวนั้นตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออกตรงที่ผมคำนวณหรือเปล่า เพราะว่าถ้าแม่นจริงก็วันนี้ผมก็รวยไปแล้วครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูกันครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ก็หลายท่านก็เป็นกำลังใจให้ครับหลายท่านก็เลยติดตามไป ก็เลขมีเข้าไม่หลุดนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยเข้านานๆจะเข้าทีหนึ่ง ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ